ความเดิมตอนที่แล้ว เฮ้ย คอร์สเงินล้านขายสินค้าไทยบนอเมซอน
คุณมาถูกที่แล้วครับไม่ต้องห่วงนะครับ คอร์สเงินล้านขายสินค้าไทยบนอเมซอนจะเปลี่ยนชีวิตของคุณอย่างแน่นอนเลยครับ
โอ้โหเยอะ วุ่นนักรักออนไลน์สาม
หนูคิดว่าสินค้าของหนูเนี่ยไม่เหมือนใครแล้วนะคะอาจารย์เจี๊ยบแต่ทำไมก็ไม่รู้คนถึงกดไลค์แค่สี่คนเองหนูลุกกลุ้มจริงๆเลยค่ะอ๋อห้าคนแล้วค่ะเมื่อเช้าแฟนหนูเพิ่งกดเพิ่มเข้าไปเองแย่จัง ไม่ต้องห่วงนะคะ สินค้าของหนูเนี่ยมีจุดขาย <laughs> Facebook เนี่ยมันทำอะไรได้อีกตั้งเยอะแยะ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนหนูเองจ้ะ อืม เชื่อมั่นในอาจารย์นะ <laughs> ไม่เชื่ออาจารย์แล้วจะมาเรียนให้เสียตังค์ทำไมล่ะคะ นั่นสินะ
อาจารย์เบนซ์ให้หาสินค้าที่มีจุดขายสินค้าที่มีจุดขาย มีไหมเนี่ยในโลกนี้ เออมันคืออะไรกันเฮ้ย อะไรเนี่ย ตุ๊กตาเปลี่ยนสีตามอารมณ์ เฮ้ยน่าสนใจว่ามันเป็นยังไงวะ อืม
โอ้ยตื่นเต้นจริงๆเลยจะมีคนกดเราไหมเนี่ยอุ๊ยกดไลค์ไหมเนี่ย มาหรือยังนะไลค์ยอดไลค์ของเรา ขอดูหน่อยสิ อืมเป็นไงมั่งโอ้ เฮ้ยอะไรเนี่ยวันเดียวมีคนกดไลค์เพิ่มเป็นเก้าร้อยกว่าไลค์แล้วเหรอเนี่ยเป็นไปได้ยังไงอ่ะอาจารย์เจี๊ยบเจ๋งจริงๆเลย เฮ้ ใครทักมาแล้วเนี่ยเจ้าชายเขียดอือหือชื่อน่าคบจริงๆใครแล้วเนี่ย โอ้ คนอะไรชื่อเจ้าชายเขียด ประหลาดจริงๆเลย
สวัสดีครับผมอยากจะบอกว่าผมเห็นสินค้าคุณแล้วนะครับเป็นสินค้าที่น่าสนใจมากเลยจะว่าอะไรไหมครับถ้าผมจะสั่งสินค้าคุณมาขายบน อเมซอน นะครับ
<laughs> ดีใจมากเลยล่ะค่ะที่คุณเห็นคุณค่าของสินค้าฉันไม่มีปัญหาเต็มที่เลยค่ะ ไม่คิดเลยว่าการได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นหน้าจะทำให้รู้สึกดีขนาดนี้อาจเป็นเพราะว่าเขาเห็นคุณค่าของสินค้าของเรา ว่างๆไม่มีอะไรทำมาเช็ค Facebook ของแฟนเล่นดีกว่าน่ารักจุง <laughs> ถึงจะกวนนิดหน่อยก็เถอะ เฮ้ เฮ้นี่มัน
ทำอะไรเจ้าหวานที่รัก
อืม
แหมวันนี้หน้าตาสดใสดูมีความสุขท่าทางพี่จะมีโชคมีลาภใช่ไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> ท่าทางจะได้ลาภ
อืม เฮ้ย รูปใคร ไม่ใช่รูปกู
ใช่กูถ่ายกับคนอื่นเออ ยายได้ลาบลาบติดตีนหวานเข้าใจพี่ผิดนะพี่จะไม่ไปไหนพี่จะอธิบายให้รู้เรื่อง
ไม่ไปไหนแน่นะ
ไม่ไปจะไม่ไป ว้ายตอนแรกว่าจะไม่ไปตอนนี้จะอยู่ให้งอแล้วว้ายปังต่อแล้วเจอกันใหม่นะเจ้าหวานบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ
อะไรวะวิ่งเป็นหนังการ์ตูนเลยโอ้โห แม่เสือปังตอโคตรดุเลยย้ายบ้านหนีดีนะวะเนี่ย
ต้องหาคนระบาย เจ้าชายเขียดใช่ไหมคะฉันกลุ้มใจมากฉันโดนแฟนนอกใจ แย่จริงๆเลยใช่ไหมคะ
ชีวิตคุณอาจจะดูแย่แต่คงไม่มากไปกว่าผมหรอกครับโดนเพื่อนรักหักหลังแถมถูกไล่ออกจากงานแย่พอไหมครับยังไงก็สู้ๆนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ครับ ใครมาแต่เช้าวะเย้ฝากไว้ในกายเธอมาโปรโมทถึงนี้เลยเหรอวะเนี่ยจูนเป็นไรไปเนี่ยตกใจหมด
ก็แฟนจูนนะสิ
โอ้
จูนสืบได้ว่ามันมันมันแอบไปมีกิ๊ก ที่สำคัญน่ะกิ๊กมันน่ะ อยู่ อยู่บ้านติดกับเจ๋งนี่แหละหลังเนี้ย
ฮะ หลังนี้เลยเหรออะไรกันเนี่ย
วันนี้ล่ะจูนจะไม่ไปไหนจูนจะดักรอนางนั่น
จูนแน่ใจแล้วอยู่บ้านหลังนี้เนอะ
ใช่คอยดูนะ จูนจะดักรอมัน
มีปังตอด้วยนะ
ถ้ามันมาเมื่อไหร่
ปังตอ
จูนจะเอาน้ำกรดสาดหน้ามันเลย
มีปังตอด้วยเฮ้ยสวยแล้ว อ้าว เอาเฮ้ยมาแล้วสวยแล้ว จูจ๋าเราว่าเข้ามาในบ้านเราก่อนจะดีกว่ามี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 ปังตอนะ
ไม่เอาจูนจะดักรอมันตรงนี้แหละคอยดูสิเฮ้ย
สวยซ้ำซ้อนแล้วโอ้อาจารย์เบนเพิ่งสอนวิธีทำเงินได้ถึงยี่สิบล้านเนอะจูนเดี๋ยวเราสอนให้จูนเอาไหมล่ะเอาเงินก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งสาดเขาเลยนะ
ยี่สิบล้านเลยเหรอเอาสิเอาสิเอาเอา
ไม่งกเท่าไหร่เลยจูนมาพูดเรื่องเงินแล้วทันทีชนะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยน้ำกรดเฮ้ยน้ำกรดสดเฉยเลยเหรอเฮ้ย
ยี่สิบล้านน้ำกรดกลายเป็นน้ำเปล่าแล้ว เอาไปขู่มันเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
งกไม่เผื่อแผ่ชาวบ้านก็เข้าบ้านเราก่อนดีกว่าเร็วเข้าจะเล่าให้ฟังเร็วเร็วรีบมาเร็ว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  โอ้ยเออเออคือเออคุณหวานครับคือผมมีอะไรจะเตือนคุณหวานนิดนึงอะนะครับเกี่ยวกับเรื่องเจ้าบอยมันน่ะอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเจ้าบอยไม่ได้ซื่อสัตย์อะไรมากหรอกนะครับคุณหวานต้องระวังตัวหน่อยนะครับผมเป็นเพื่อนมันผมรู้จักมันดีระวังตัวด้วยนะครับ
นี่คุณ
เออ
เห็นฉันมีปัญหากับแฟนฉัน แล้วคิดจะเสียบหรือไงอะฮะ
อยากเสียบเอ้ยไม่ใช่อะไรนะเออคือโอ้ ไปโน่น
ขอร้องละ เอาเวลาไปห่วงตัวเองเหอะชะ
เอ้า ทำคุณบูชาโทษโปรดหญิงโดนด่าอะไรวะ
เฮ้ย โถ่เอ้ย ฮี่ทำมาเป็นห่วงหี คิดจะจีบเราเห็นเราสวยใช่ไหมล่ะเด็
วันนี้เพื่อนสาวข้างบ้านผมโดนหลอกด้วยล่ะครับผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะเตือนเธอยังไงดีเพราะเธอไม่ยอมเชื่อผมอะแย่จัง
เชื่อฉันสิคะวันหนึ่งเธอคนนั้นน่ะจะต้องเห็นความดีของคุณฉันเชื่อค่ะ สู้ๆนะคะ
สู้ยากครับเพราะเธอพกปังตอตลอดเลย
เป็นยังไงบ้างครับคุณเจ๋งหาสินค้าได้หรือยังครับ
เออใกล้จะได้แล้วครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ อืมคุยอะไรกันอยู่คะ
นี่อาจารย์เจี๊ยบแฟนของผมเองครับเป็นอาจารย์สอนการสร้างแฟนเพจขายของบน เฟซบุ๊ก ครับเขาบอกว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ
เอ๊ะอย่าบอกนะคะว่าคุณเจ๋งเนี่ยสั่งของจากอีโมดอลตุ๊กตาเปลี่ยนสีตามอารมณ์อาจารย์เจี๊ยบรู้จักเจ้าของเพจนี้ค่ะ ชื่อว่าคุณหวาน
เฮ้ย
รู้สึกว่าจะอยู่หมู่บ้านเดียวกับคุณเจ๋งด้วยนะคะเนี่ย
เฮ้ย หวานปังตอ
อือ
โอ้โห
หวานจ้า เออคือเออ เออคือเออคือว่าหวาน เราเราสองคนคืออ้าเออหวานเราสองคนอ้า อ้า
ว่าไงคะพี่บอย
อุ้ย
จูนรอในรถตั้งนานแล้วอะไม่เสร็จสักทีเหรอคะแล้วพี่เคลียร์กับเขาหรือยังเนี่ย เออเนี่ยเหรอ กิ๊กพี่อะ เคลียร์แล้วค่ะเราเลิกกันแล้ว เย้ดีใจจังเลยเคลียร์จบสักทีงั้นไปกินข้าวขาหมูกันเถอะหนูหิวแล้วกลัวผอมไปเถอะพี่บอยปะปะ
เออหวานคือคือคือหวานเออ
ขาหมู ไอ้ บ้าเอ้ยไปตายซะ
คุณเนี่ยขว้างแม่นเหมือนเดิมนะครับ เออ แต่ครั้งนี้เขายังชั่ว ขว้างมาแค่เฉียวหัวผมเท่านั้นเองอะครับ มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าครับ บอกเจ้าชายเขียดได้นะครับ
เอ๊ะ คุณอย่าบอกนะว่าคุณคือ
เฮ้อ
เหรอ
ดีเหมือนกันวันนี้ได้เจอเจ้าของสินค้าตัวจริงสักที จะได้ถือโอกาสเทสสินค้าซะเลยว่าสินค้าเนี่ย ดีเหมือนที่ผมคิดเอาไว้หรือเปล่านะครับ
ไม่รู้สิแต่ตุ๊กตาของฉันคุณรู้ไหมว่าถ้าอยู่ในมือของคนที่กำลังมีความรักมันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรอะ
เฮ้ย อุ้ย สีน้ำพู
ชมพ
โอ้โหู โอ้โหสีแห่งความรัก ว้าวตุ๊กตาเนี่ย เออของดีจริงๆเลยนะวันนั้นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้ความรู้สึกของเราสองคนเนี่ย เปลี่ยนไปวันนี้ผมได้สั่งสินค้าของหวาน มาขายบนเว็บ Amazon เหมือนที่เคยตั้งใจเอาไว้แล้วล่ะครับ ส่วน Facebook Fanpage ตุ๊กตาเปลี่ยนสีของหวานก็ขายดิบขายดีคนไลค์เป็นแสนแถมมีออเดอร์เข้าทุกวันแพ็คของกันให้วุ่น สินค้าถูกแชร์ถูกไลค์มีชื่อเสียงมากในสื่อโซเชียลครับนี่เพราะอาจารย์เจี๊ยบแท้ๆเลย ส่วนผมก็ได้รับรางวัล นักขายมือหนึ่งบนเว็บ Amazon ของเบนซิโอมันทำให้ผมพลิกฐานะตัวเองได้อีกครั้งเบนซิโอยังมีคอร์สการเรียนการสอนที่พร้อมจะพลิกชีวิตของทุกคนอีกมากมายนะครับซึ่งผมก็ไม่พลาดที่จะมาสร้างโอกาสให้กับตัวเองแต่ต่างตรงที่วันนี้ ผมไม่ได้มาเรียนคนเดียวอีกต่อไปแล้วล่ะครับ แหม เบนซิโอเนี่ยพลิกชีวิตของผมทุกอย่างจริงๆเลยนะครับ <laughs>